เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋อง โปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่ 61 ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าใด อาหนานนอนอยู่บนเตียง เหม่อมองภาพบนหลังคาเตียง สมองที่เหมือนขาดออกซิเจน ค่อยๆฟื้นฟูกลับมา อาหนานกรอกตามองชายหนุ่มที่ลุกขึ้นนั่ง เรือนผมดำขลับแผ่สยาย ทิ้งตัวลงบนแผงอกกำยำ หยาดเหงื่อไหลลงมาอย่างต่อเนื่อง คิ้วตาเคร่งขรึมของเขาดูคมคายเหมือนภาพวาด ยามนี้ฉายความพึงพอใจ สองแก้มแดงเรื่อ ในตาดำขลับแวววาว คิ้วตาเปี่ยมด้วยอารมณ์ความรู้สึก เห็นแล้วทำให้อยากรวบรวมกำลัง ลุกขึ้นมากดเขาลงบนเตียงเหลือเกิน น่าเสียดาย เอวของนางทั้งปวดทั้งเมื่อย ลุกขึ้นมาไม่ไหว โชคดีที่ตัวต้นเหตุที่ทำให้นางลุกไม่ขึ้น ยังนับว่าเอาใจใส่ เขาใช้ผ้าห่มห่อตัวนางอย่างอ่อนโยน และอุ้มไปที่ห้องเล็กด้านข้าง ภายในห้องเล็กด้านข้าง ในถังอาบน้ำใบใหญ่ มีน้ำร้อนสำหรับอาบเตรียมไว้แล้ว นางถูกแก้ผ้าออกจนเปลือยเปล่าอีกครั้ง และถูกวางลงในน้ำ อาหนานขดตัวอยู่ในน้ำ และพลูลมหายใจอย่างสบายตัว น้ำกระเพื่อมนิดๆ อาหนานเห็นขายาวข้างหนึ่งก้าวเข้ามาในถังอาบน้ำ จากนั้นนางถูกโอบเข้าไปในอ้อมอกเปลือยเปล่าของใครคนหนึ่ง อาหนานโอดครวญในใจจะต่ออีกยกหรือ โชคดีที่หลังจากนั้นเป็นการชำระล้างร่างกายเท่านั้น แช่น้ำร้อนเพื่อให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย หลังอาบน้ำเสร็จ อาหนานรู้สึกว่าเนื้อตัวสบายขึ้นมาก กว่าอาหนานกับฉูป้าหนิงจะออกจากห้องก็ใกล้เที่ยงแล้ว ท่านอ๋อง พระชายาจะให้ตั้งโต๊ะเลยหรือไม่เจ้าคะ หรูหลันถามด้วยสีหน้าปกติ อาหนานหน้าแดงเรื่อ พวกเขาทำตัวเหลวไหลอยู่ในห้อง จนถึงตอนนี้ อาหารเช้าย่อมไม่ได้กินอยู่แล้ว เรื่องแบบนี้ไม่ว่าจะชาติก่อนหรือชาตินี้ อาหนานก็เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรก ย่อมรู้สึกเขินอายอย่างยิ่ง สงสัยว่าบรรดาสาวใช้คงรู้กันหมดแล้วว่าพวกเขาปิดประตูทำเรื่องงามหน้าอะไรอยู่ในห้อง เทียบกับท่าทางกระอักกระอ่วนของอาหนาน ฉู่ป้าหนิงกลับดูสุขุมและเคร่งขรึม สั่งให้สาวใช้ตั้งโต๊ะที่ห้องโถงข้าง หรูชุยไต้เท้าเวินตื่นหรือยัง พออาหนานนั่งลงก็เรียกหรูชุยเข้ามาถาม หรูชุยเม้มปากยิ้มก่อนตอบ ตื่นขึ้นมาก่อนหน้านี้ครู่หนึ่งเจ้าค่ะ แต่คุณชายเวินบอกว่าปวดศีรษะ ตอนนี้กำลังดื่มน้ำแกงส่างเมาอยู่เจ้าค่ะ ฉูป้าหนิงหันไปบอกว่า ไปตามเขามากินข้าวด้วยกัน เจ้าค่ะ หรูชุยย่อกายและเลิกม่านเดินออกไป ผ่านไปครู่หนึ่ง สาวใช้เลิกม่านขึ้นเวินเหลียงในชุดคลุมยาวที่ตัดจากผ้าไหมสีน้ำเงินสว่างเดินเข้ามา เขาปล่อยผมที่ยาวถึงเอว โบกพัดพางเกล้าเข้ามา แม้ท่วงท่ากิริยาจะดูสง่าผ่าเผย แต่สีหน้าอ่อนล้าทำให้รู้ว่าเขายังมีอาการมึนงงหลังดื่มสุรามากเกินไป ท่านอ๋อง พระชายา ปล่อยให้พวกท่านรอนานแล้ว เวินเหลียงประสานมือให้พวกเขา จากนั้นเลือกที่ว่างนั่งลง อาหนานสั่งให้สาวใช้ยกอาหารเข้ามา เอ่ยน้ำเสียงอ่อนโยน ไต้เท้าเวิน การดื่มสุราทำร้ายร่างกาย วันหน้าท่านดื่มให้น้อยลงหน่อยดีกว่า ขอบคุณพระชายาที่เป็นห่วง เวินเหลียงคลี่ยิ้มให้อาหนาน ทำเอาอาหนานเกือบตาลาย เขาโบกพัดเอ่ยว่า แต่ชีวิตนี้จื่อซิวไม่มีความชื่นชอบใด กลับชอบสิ่งที่อยู่ในจอกสุราเหลือเกิน อีกทั้งท่านอ๋องเองก็อนุญาตแล้ว เวินเหลียงกระพริบตาให้อาหนาน ทำสีหน้าเหมือนผู้ปกครองอนุญาตแล้ว ฉูป้าหนิงสีหน้าเคร่งขรึม น้ำเสียงเย็นชาขึ้นหลายส่วน ข้าอนุญาตแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งหน้าหากกล้าดื่มมากอีก ข้าจะให้เจ้าดื่มจนไม่อยากดื่มอีกเลย เวินเหลียงกลุ้มใจ ความหมายของท่านอ๋องต้องทำความเข้าใจตามตัวอักษร ให้เขาดื่มจนไม่อยากดื่ม เรื่องนี้สู้อ๋องต้องทำได้แน่ ถึงเวลานั้นเวินเหลียงหนาวสะท้านและยิ้มเก้อไม่กล้าพูดจาเหลวไหลอีก อาหนานมุมปากกระตุกนิดๆ ไฉนจึงรู้สึกว่ายามนี้พวกเขาเหมือนครอบครัวที่มีสมาชิก3คนเหลือเกิน เวินเหลียงเป็นเด็กซุกซนที่ทำให้ผู้ใหญ่ปวดศีรษะ หลังกินอาหารกลางวันเสร็จไม่นาน คนเฝ้าประตูก็มารายงานว่าผู้ว่าการเหอกับเหอฮูหยินมาอวยพรปีใหม่ ผู้ว่าการเหอสามีภรรยามาอวยพรปีใหม่ จึงถือโอกาสพาลูกๆทั้งสามมาด้วย ขออวยพรให้ท่านอ๋องกับพระชายา ชีวิตสุขสมบูรณ์ พบเจอแต่เรื่องมงคล ร่างกายแข็งแรง ขออวยพรให้ท่านอาเวินโชคดีมีลาภ สุขกายสบายใจ เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป เด็กสามคนเอ่ยคำพูดมงคลเสียงใส อย่างพร้อมเพรียงกัน มองเด็กสามคนที่อายุต่างกัน แต่กลับดูเนียนนุ่ม เกลี้ยงเกลาเหมือนกัน เวินเหลียงยิ้มร่า และหยิบอั่งเปาออกมาให้พวกเขา เห็นสีหน้าท่าทางยามเขาพูดจากับเด็กชายที่โตกว่าสองคนแล้ว ดูท่าว่าเขาจะสนิทสนมคุ้นเคยกับเด็กๆที่บ้านของผู้ว่าการเหอมากทีเดียว อาหนานนำอั่งเปาที่เตรียมไว้ออกมาแจกให้เด็กๆเช่นกัน ถือโอกาสคว้าลูกอมกับถั่วลิสงกำหนึ่ง ยัดใส่กระเป๋าของพวกเขาด้วย จากนั้นอุ้มเสี่ยวนิวนิวเข้ามาแนบอกและหอมหลายที ท่านนะพระชายา ขอให้ท่านมีความสุขสมบูรณ์ในวันปีใหม่ มั่งคั่งร่ำรวย มีลูกในเร็ววัน เสี่ยวนิวนิวเอ่ยคำพูดมงคลอย่างไร้เดียงสา อาหนานคิด ฉะไหนหลังคำว่ามั่งคั่งร่ำรวย ถึงได้ต่อด้วยคำว่ามีลูกในเร็ววันล่ะ ฉู่ป้าหนิงกับคนอื่นๆ ได้ยินคำพูดของเสี่ยวนิวนิวแล้วอึ้งไป อย่างเห็นได้ชัด จากนั้นทำหน้ากลั้นหัวเราะไม่อยู่ เหอฮูหยินยิ้มพูดกับอาหนาน พระชายาอย่าตำหนินางเลย ที่นิวนิวพูดเช่นนี้ต้องโทษท่านพ่อของนาง เหอฮูหยินปลายตามองสามีที่ยิ้มเก้อ เมื่อคืนตอนเฝ้ารอวันปีใหม่ ท่านพี่หยอกเย้านางว่าอยากได้อะไรเป็นของขวัญปีใหม่ นิวนิวบอกว่าอยากได้น้องชาย ท่านพี่ไม่รู้จะตอบอย่างไรดี จึงบอกนางว่าพรุ่งนี้เป็นวันแรกของปีใหม่ ขอแค่พูดคำว่ามีลูกในเร็ววันกับคน ก็จะได้มีน้องชายแล้ว คิดไม่ถึงว่าเด็กคนนี้จะเป็นคนซื่อ พูดคำว่ามีลูกในเร็ววันกับทุกคนที่เจอจริงๆ ทำเอาหลายคนหัวเราะขบขัน เหอฮูหยินยังอธิบายไม่จบ เวินเหลียงก็หัวเราะจนแทบกลิ้งแล้ว อาหนานเองก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากยิ้มไม่หยุด มีเพียงผู้ว่าการเหอที่ทำหน้ากระอักกระอ่วน บุตรชายทั้งสองคนของผู้ว่าการเหอทำหน้าละอายใจ เกือบจะแสดงสีหน้าว่าบิดาของข้าไม่มีทางพูดจาไม่รู้กาลเทศะเช่นนี้ รอจนหัวเราะไปได้พักหนึ่ง เหอฮูหยินพูดกับอาหนาน พระชายา ตอนนี้เป็นช่วงปีใหม่ เจ้าแม่จู้เซิงทางใต้ของเมือง มีผู้คนไปสักการะบูชาเนืองแน่น อีก2-3 วัน พวกเราไปสักการะกันบ้างเถอะ เจ้าแม่จู้เซิง อาหนานผู้มีความคิดของคนยุคปัจจุบันคิดตามไม่ทันชั่วขณะ เหอฮูหยินเม้มปากหัวเราะเบาๆ และบอกเสียงค่อย อย่าเห็นว่าเป็นเพียงอารามเล็กๆ แต่สถานที่แห่งนั้นศักดิ์สิทธิ์มาก สตรีหลายคนต้องไปกราบไหว้ในช่วงปีใหม่ รับรองว่าภายในปีนั้นจะต้องตั้งครรภ์แน่นอน ขอเพียงมีความศรัทธา เจ้าแม่จู้เซิงต้องประทานความสุขให้สตรีทุกคนแน่ อาหนานเข้าใจแล้ว ที่แท้คือเจ้าแม่ประทานบุตรนี่เอง อาหนานไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องผีสางเทวดา ดังนั้นจึงไม่เคยคิดว่าถ้าต้องการมีลูกต้องไปกราบไหว้ศาลเจ้าที่ไหน แต่การไปจุดธูปที่ศาลเจ้าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของที่นี่ หูหยินผู้ว่าการเหอหวังดีกับนาง หากนางไม่ไปคงดูประหลาด นางจึงผงกศีรษะรับคำและถือโอกาสนี้หารือกับเหอฮูหยินเรื่องเวลาด้วย แม้ขงจื้อจะไม่เชื่อเรื่องผีสางเทวดา แต่มีคำพูดหนึ่งกล่าวได้ดี เชื่อย่อมมี ไม่เชื่อย่อมไม่มี คนโบราณงมงายกว่าคนยุคปัจจุบัน อาหนานอยู่ในมิติเวลานี้ เข้าเมืองตาหลิว ย่อมต้องหลิ่วตาตาม ถึงอย่างไร การไปจุดธูปกราบไหว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร บุรุษที่อยู่อีกด้าน ย่อมไม่เหมือนพวกสตรีที่คุยเรื่องแบบสตรี เนื่องจากเป็นช่วงปีใหม่ บรรยากาศกำลังดี ทั้งยังไม่ต้องรักษาธรรมเนียม เหมือนเช่นทุกครั้ง ทุกคนจึงคุยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องงาน ใช่แล้ว ท่านอ๋อง หมู่นี้แม่ทัพเจ้าไม่สบาย ข้าเกรงว่า ผู้ว่าการเหอทำท่าจะพูดและเงียบไป สู่ป้าหนิงขมวดคิ้วเล็กน้อย เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง แม่ทัพเจ้าเป็นอะไร เวินเหลียงใช้พัดตีมือ ท่าทางจดจ่ออย่างยิ่ง ผู้ว่าการเหอมองพวกเขา และเอ่ยเสียงค่อย ท่านอ๋อง แม่ทัพเจ้าอยู่ในสนามรบมาเกือบ30 ปี ในอดีตเคยได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายครั้ง ระหว่างต้านทานชาวเป่ยเย่และมีครั้งหนึ่งที่บาดเจ็บเข้าไปถึงอวัยวะภายในจนเกือบตาย ภายหลังแม้ช่วยชีวิตไว้ได้ท่าน แต่เขาก็มีโรคติดตัว ตอนนี้เขาอายุมากแล้ว อาการของโรคจึงแสดงออกมาให้เห็น ได้ยินดังนั้น ชูป้าหนิงกับเวินเหลียงต่างมีสีหน้าหนักใจ สำหรับราชวงศ์ต้าชู แม่ทัพเจ้าเหมือนวีรบุรุษที่เป็นผู้นำทางการทหารคนหนึ่ง เขาประจำการอยู่ที่ชายแดน20 กว่าปี จงรักภักดีต่อบ้านเมือง เป็นผู้กล้าที่ใต้ล่าต่างเคารพเลื่อมใส เมืองถงเฉิงเป็นเพราะมีเขาอยู่ หลังผ่านลมฝนมากมายถึงเพียงนี้แล้ว จึงยังเป็นพื้นที่ชายแดนของต้าชู ที่ยังไม่ถูกเป่ยเย่โจมตีและยึดครอง ทำให้ชาวบ้านแถบชายแดนได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสงบปลอดภัยถึง 20 กว่าปี หากโรคเก่าของแม่ทัพเจ้ากำเริบขึ้น เขาย่อมไม่อาจเข้าสู่สนามรบได้อีก แม้ราชวงศ์ต้าชู จะไม่ถึงกับวุ่นวายโกลาหลเมื่อไม่มีเขาอยู่ แต่กองทัพเป่ยเย่ต้องคิดว่านี่เป็นโอกาสอันดีในการบุกโจมตีแน่ ชั่วขณะหนึ่งที่บรรยากาศชะงักค้าง ผ่านไปครู่ใหญ่ ชูป้าหนิงหรี่ตาลงเล็กน้อย จากนั้นเอียงศีรษะพูดกับวันเหลียงที่อยู่ด้านข้าง จื่อซิว พรุ่งนี้เจ้าไปอวยพรปีใหม่กับข้าที่จวนแม่ทัพ ได้ยินชูป้าหนิงพูดเช่นนี้วันเหลียงกับคนอื่นๆก็เข้าใจทันทีว่าชูป้าหนิงต้องการเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ท่านอ๋อง เรื่องนี้ผู้ว่าการเหอลังเลชั่วขณะ ผู้ว่าการเหอไม่ต้องกังวลใจ ข้าจะเขียนหนังสือลับกราบทูลฝ่าบาทเอง ชูป้าหนิงขัดคำพูดเขา ผู้ว่าการเหอฟังแล้วก็รู้ว่าเป็นเรื่องจำเป็น จึงผงกศีรษะ เพียงแต่ในใจยังกังวลเล็กน้อย หากอาการป่วยของแม่ทัพเจ้าไม่หาย เพื่อปลอบประโลมจิตใจของชาวบ้าน ฝ่าบาทต้องมีราชโองการ เรียกตัวแม่ทัพเจ้ากลับเมืองหลวงไปพักฟื้นแน่ ถึงเวลานั้นไม่รู้ว่าผู้ที่จะมารับตำแหน่งแม่ทัพในเมืองถงเฉิงจะเป็นใคร วันต่อมา ชูป้าหนิง อาหนาน และเวินเหลียง เดินทางไปอวยพรปีใหม่ที่จวนแม่ทัพเจ้า คนกลุ่มหนึ่งดูเหมือนเดินทางไปเยี่ยมเยียนสหายในวันปีใหม่เท่านั้น ไม่ได้ดึงดูดความสนใจมากเท่าไหร่ จวนแม่ทัพเจ้าอยู่ห่างจากจวนว่าการสองช่วงถนน เดินไปใช้เวลาเพียงหนึ่งเคอก็ถึง ไม่นับว่าไกล หลังอาหารกลางวัน พวกเขาก็ออกจากบ้าน พอถึงหน้าประตูจวนแม่ทัพ เห็นแต่ไกลว่าผู้ว่าการเหอกับภรรยารออยู่หน้าประตูจวนแล้ว กำลังรอให้คนเฝ้าประตูเข้าไปรายงานด้านใน ท่านอ๋อง พระชายา ท่านกุนซือ พวกท่านมาแล้วหรือ ผู้ว่าการเหอกับภรรยาเข้ามาทักทาย เนื่องจากอยู่ข้างนอก ทั้งสองจึงไม่ได้ทำความเคารพอย่างเต็มพิธี ชูป้าหนิงโบกมือเป็นสัญญาณว่าไม่ต้องยึดติดกับธรรมเนียมไร้สาระพวกนั้น อาหนานเม้มปากยิ้มให้พวกเขา พยักหน้าเป็นเชิงทักทาย ขณะที่ทุกคนทักทายกันไปมา ประตูใหญ่ของจวนแม่ทัพก็เปิดออก บ่าวเฝ้าประตูเปิดประตู และเชิญพวกเขาเข้าไปข้างในอย่างนอบน้อม จวนแม่ทัพมีพื้นที่ไม่กว้างขวาง เท่าจวนว่าการ อีกทั้งการตกแต่งยังเรียบง่ายและสงบอย่างยิ่ง จากการตกแต่งดูออกว่าแม่ทัพเจ้าเกิงไม่ใช่คนที่ชอบความหรูหราสะดวกสบาย คงเพราะเวลากว่าครึ่งชีวิตของเขาถูกใช้ไปในกองทัพ เคยชินกับการเข่นฆ่าศัตรูบนหลังม้า ในสนามรบมีการเปลี่ยนแปลงทุกขณะ เขาจึงไม่ค่อยยึดติดกับวัตถุภายนอกมากนัก พ่อบ้านจวนแม่ทัพออกมาเชิญพวกเขาเข้าไปในจวนด้วยตัวเอง จนกระทั่งถึงห้องโถงหลัก พ่อบ้านไล่ข้ารับใช้ออกไปข้างนอกหมดแล้ว และบอกสู่ป้าหนิงกับคนอื่นๆ ด้วยสีหน้ากลัดกลุ้ม ท่านอ๋องโปรดอภัยด้วยที่ท่านแม่ทัพไม่อาจออกมาต้อนรับพวกท่านด้วยตัวเอง เนื่องจากไม่กี่วันก่อนวันปีใหม่ โรคเก่าของท่านแม่ทัพกำเริบอีกครั้ง ตอนนี้นอนพักอยู่บนเตียงหลายวันแล้วขอรับ ใบหน้าของชูป้าหนิงกับผู้ว่าการเหอฉายแววเคร่งเครียด ชูป้าหนิงกับเวินเหลียงแลกเปลี่ยนสายตากัน เวินเหลียงยิ้มพูดกับพ่อบ้าน ท่านพ่อบ้านให้พวกเราเข้าไปเยี่ยมท่านแม่ทัพก่อนเถอะ พ่อบ้านผงกศีรษะเงยหน้ามองสตรีสองคนที่เดินทางมาด้วย โค้งกายผายมือ จากนั้นเดินนำพวกเขาไปยังห้องนอนของแม่ทัพเจ้า คนกลุ่มใหญ่เดินผ่านระเบียงทางเดินตัดลานบ้าน ไม่นานก็มาถึงห้องนอนของแม่ทัพเจ้า การตกแต่งภายในห้องเรียบง่ายไม่ต่างกัน เนื่องจากจุดเตาใต้ดินไว้ ทุกคนเข้าไปแล้วจึงรู้สึกถึงกลิ่นยาที่ผสมผสานกับไอร้อนพุ่งมาปะทะใบหน้า ที่น่าประหลาดใจคือในห้องด้านนอกไม่เพียงมีสาวใช้ที่คอยปรนนิบัติ แต่ยังมีหญิงสาวรูปโฉมงดงามหลายคนนั่งพูดคุยเจียวจ้าวกันอยู่ เหมือนกำลังโต้เถียงกัน ส่งเสียงเอะอะเหมือนในตลาดสด หากไม่เพราะพ่อบ้านยืนยันแล้วว่านี่เป็นห้องนอนของแม่ทัพเจ้า พวกเขายังคิดว่าตัวเองมาผิดที่เสียอีก สถานการณ์นี้ไม่เพียงทำให้พ่อบ้านสกุลเจ้ามีสีหน้าย่ำแย่ แม้แต่ชูป้าหนิงกับคนอื่นๆก็แสดงสีหน้าไม่พอใจด้วย คนที่อยู่ในห้องเห็นพ่อบ้านเดินนำคนกลุ่มหนึ่งเข้ามา ก็ตะลึงงัน เสียงพูดคุยหยุดลงทันที แม้พวกนางจะไม่รู้ฐานะของบุรุษและสตรีที่อยู่หน้าสุด แต่พวกนางจำผู้ว่าการเหอกับภรรยาที่อยู่ข้างหลังพวกเขาได้ อีกทั้งเห็นพ่อบ้านมีท่าทีนอบน้อมกับบุรุษที่อยู่ด้านหน้าสุดอย่างยิ่ง คนที่มีความคิดละเอียดอ่อนคุกเข่าลงก่อนแล้ว มีเพียงสองคนที่ยังงงงัน ความรู้สึกช้าและคุกเข่าตามภายหลัง พวกเจ้า พ่อบ้านมีสีหน้าย่ำแย่ อยากตวาดด่าแต่ติดที่ฐานะของตนทำให้มิอาจล่วงเกินได้ แม้อากาศจะหนาวเย็น แต่บนศีรษะกลับมีเหงื่อผุดออกมา สตรีพวกนี้เป็นอนุของแม่ทัพเจ้า ยามนี้ท่านแม่ทัพป่วย พวกนางกลับทะเลาะถกเถียงกันในห้องของแม่ทัพเจ้า ราวกับที่นี่ไม่มีคน สถานการณ์เช่นนี้ หากเป็นตอนปกติก็แล้วไปเถอะ บัดนี้กลับถูกแขกมาพบเห็นเข้า ทำเอาใบหน้าทรงเหลี่ยมของพ่อบ้านแดงกล่ำตั้งแต่โรคเก่าของท่านแม่ทัพกำเริบจนลุกจากเตียงไม่ได้ เหล่าอนุนี้ก็อาศัยฐานะของตัวเอง วางตัวหยิ่งยโสอวดดีไม่พอ ยังเอาเรื่องขัดแย้งเล็กๆน้อยๆมาร้องไห้และฟ้องท่านแม่ทัพที่หน้าเตียง ทุกครั้งล้วนทำให้แม่ทัพเจ้าปวดศีรษะอย่างยิ่ง เหมือนเช่นตอนนี้ อนุเหล่านี้ทะเลาะเบาะแว้งกันมาถึงที่นี่ด้วยเรื่องเล็กน้อย เนื่องจากท่านแม่ทัพรู้สึกเหนื่อยล้า จึงคร้านจะใส่ใจพวกนาง คนพวกนี้จึงปักหลักอยู่ตรงนี้ จะเถียงกันให้ได้ข้อสรุปออกมาให้ได้ หลายวันมานี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหลายครั้งแล้ว บัดนี้ปล่อยให้แขกมาเห็นเหตุการณ์แย่ๆเข้า พ่อบ้านสกุลเจ้าอับอาย จนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน คิดว่าเป็นเพราะตัวเองควบคุมดูแลได้ไม่ดี แขกสูงศักดิ์มาแล้ว พวกเจ้ายังจะยืนอยู่ที่นี่ทำอะไร พ่อบ้านสกุลเจ้ารีบตวาด หมายจะไล่พวกนางออกไป สตรีเหล่านั้นมองแขกที่มา หนึ่งในนั้นรวบรวมความกล้า เอ่ยถาม พ่อบ้านหลายท่านนี้คือ ท่าทางไม่ใส่ใจในคำสั่งของตน ทำให้พ่อบ้านมีสีหน้าย่ำแย่ แต่ยังคงตอบว่า ท่านนี้คือสู้อ๋องกับพระชายา มาเยี่ยมในท่าน สตรีกลุ่มนั้นฟังแล้ว ใบหน้าฉายความตระหนกล้นลาน แต่ยังมีคนใจกล้า แอบเหลือบตาขึ้นมอง พวกนางล้วนเคยได้ยินเรื่องราวของสู้อ๋อง แต่เนื่องจากพวกนางเป็นอนุในเรือนของจวนแม่ทัพ ยากที่จะได้พบปะบุรุษภายนอก ดังนั้นจึงไม่เคยเห็นสู้อ๋องที่ผู้คนกล่าวขานกัน แม้เมื่อครู่นี้จะได้เห็นเพียงแวบเดียว แต่บุรุษที่หล่อเหลาและท่วงท่าสง่างามสูงส่งผู้นั้น ก็ยังทำให้ผู้คนจดจำได้แม่นยำ โดยเฉพาะหลังจากที่ได้ยินว่าเขาคือสู้อ๋อง พวกนางก็ยิ่งอยากมองให้มากขึ้น เพียงแต่พอสายตาสบกับดวงตาเคร่งขรึมนิ่งลึกแล้ว ทำให้เหล่าอนุที่แอบมอง อดร้องอุทานออกมาไม่ได้ ตกใจจนทรุดหวบลงกับพื้น ร่างกายสั่นเทา น่ากลัวเหลือเกิน พวกเจ้าถอยออกไปให้หมด พ่อบ้านทั้งร้อนใจทั้งโมโห สั่งให้สาวใช้ลากตัวสตรีพวกนี้ออกไป โดยเฉพาะคนที่ตกใจจนทรุดลงกับพื้นนั้น แทบจะถูกสาวใช้หามออกไปเลยทีเดียว อาหนานกับวันเหลียงไม่ประหลาดใจที่ฉู่ป้าหนิงทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวเช่นนี้ ผู้ว่าการเหอสามีภรรยาเห็นแล้วตกใจเล็กน้อย มีเพียงพ่อบ้านจวนแม่ทัพกระมังที่ทั้งโกรธทั้งอาย เนื่องจากฮูหยินของแม่ทัพเจ้าจากไปเร็ว ที่ผ่านมาจวนแม่ทัพไม่มีนายหญิงอย่างจริงจัง เรื่องภายในบ้านล้วนได้คุณหนูสกุลเจ้ากับแม่นมเป็นคนจัดการ แม่นมของเจ้าฉีหวา เดิมทีเป็นสาวใช้คนสนิทของฮูหยินแม่ทัพเจ้า หลังจากฮูหยินแม่ทัพจากไป แม่ทัพเจ้ากลัวว่าบุตรสาวเพียงคนเดียวจะถูกรังแก จึงมอบอำนาจในการจัดการดูแลบ้านให้แม่นม แม่นมผู้นี้เป็นคนที่มีความคิดและมีความสามารถ หลายปีมานี้ไม่เพียงจัดการดูแลจวนแม่ทัพอย่างเป็นระเบียบ ยังกำราบอนุทั้งหลายจนอยู่หมัด ไม่มีใครกล้าล่วงเกินคุณหนูได้ทว่าเนื่องจากเจ้าฉีหวาถูกฉูป้าหนิงบังคับให้กลับไปแต่งงานที่บ้านเดิม แม่นมไม่วางใจให้คุณหนูที่นางเห็นมาตั้งแต่เล็กกลับไปเพียงตามลำพัง จึงติดตามไปด้วย เพียงไม่นานจวนแม่ทัพที่ไม่มีแม่นมผู้นี้คอยดูแล ประกอบกับไม่มีแส้ของเจ้าฉีหวา บรรดาอนุที่ถูกกดข่มมากเกินไป จึงบังเกิดความทะเยอทะยาน แต่ละคนหมายมั่นปั้นมือ จะใช้โอกาสนี้ช่วงชิงอำนาจในการจัดการดูแลบ้าน ส่วนพ่อบ้านในจวนแม่ทัพ แม้จะเป็นคนสนิทของแม่ทัพเจ้า สามารถเข้าสู่สนามรบสู้รบได้ แต่เรื่องการจัดการดูแลบ้าน เขาทำไม่ได้จริงๆ ดังนั้นจึงทำให้จวนแม่ทัพเจ้าเละเทะมากขึ้นทุกที ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ